วันนี้มาเป็นพ่อค้าขายเฮดครับพี่น้อง มาดูกันทีละต้นก่อนเลยนี่เอาโชว์แผลเฉยเลยเออ มันต้องโชว์ด้านสวยก่อนเนาะนี่หรือจะดูได้จากผิวพรรณด้วยพี่น้องแตกครุขระลายงามเหมือนผิวข้างคก เปรียบเทียบซะน่าเกลียดแล้วใครจะซื้อวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm วันนี้มาเป็นพ่อค้าขายเฮดครับพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ มาอวดเพมน่า ไม้ที่ขุดมาจากสวนเสริงสาง ทำการตัดแต่งเสร็จแล้วเลยครับเนี่ย ถ้าคลิปนี้ออกก็คงจะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะขายไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าวันไหนทักมาก็แต่อาจจะมีแบบต่ออื่นต่ออะไรก็ทักมาถามซื้อได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่ะพี่น้องล้างเซตระดับหนึ่งแล้วแต่ไม่สะอาดเกลี้ยงเกาดอกเด้อมาดูกัน ทีละต้น อันนี้ต้องใช้ฉากช่วย อยากโชว์หน้าหล่อๆอยู่นะแต่ว่า เออแสงมันไม่ได้เดี๋ยวหน้าดำ <laughs> มาดูกันทีละต้นก่อนเลยนี่เอาโชว์แผลเฉยเลยเออ มันต้องโชว์ด้านสวยก่อนเนาะนี่ อันนี้ไม้กลมกอเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นการอวดไม้นะย้ำว่าอวดไม้ครับไม่ได้รีวิวแบบขายสด โอ้ยเหยียดสุดแขนเลยพี่น้องเลย <laughs> หนึ่งต้นเออน่าสนใจนะ เผื่อท่านใดชอบต้นไหน ที่ผมไม่ติดป้ายกำกับเพราะว่ามันเป็น เอ่อการถ่ายวิดีโอนะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นอ้วนเตี้ยมีทรง มันไม่ใช่เป็นการไล่สดขายแบบ ทางอื่นอันนี้ผมก็อยากอวดโครงสร้างไม้ที่ขุดมาเอ่อเป็นอันนี้เป็นไม้จิ๋วที่ขุดมาจากบ้านแม่ยาย นี่ ไม้ผมสไตล์ผมจะเป็นไม้อ้วนเตี้ย คนไหนชอบต้นไหนก็ แคปภาพไว้ดูเป็นตัวอย่างอะไรได้นะครับพี่น้องคนฮัดกำลังเล่นอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเป็นตำนี้ก็จะเป็นเสียอย่างเงี้ยเนาะรอยแผลมันใหญ่เพราะว่ามันเป็นไม้ปลูก ปลูกเลี้ยงแต่เราก็นี่อย่างที่ผมเคยบอกคลิปก่อนๆอ่ะเราเบี่ยงนานาไม้นี้ได้แคปเออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเบี่ยงนาแผลอันนี้ได้ ซึ่งหลายๆต้นผมจะคากระถางไว้อย่างนี้เลยสำหรับพร้อมขาย เนี่ย ตัดไว้อันนี้ยังไม่ได้ดึงขึ้นจากกระถางเด้อ นี่ก็จะเป็นเอี้ยวๆนี่ อย่างที่ผมบอกว่า ไม้อะหลายต้นมันก็หลายทรง อันนี้ตัดกระถางแล้วเนี่ย ต้นนี้โคตรดีลีลาสวย ต้นนี้ขายแล้วพี่น้องขายตั้งแต่วันคุดมา มาน้ำ นี่มาน้ำ จะเป็นพุ่มๆอย่างนี้ก็มีสำหรับคนที่แบบเอออยากได้เป็นไม้เป็นพุ่ม รวดเร็วแต่มันก็จะไม่ใช่ฟอร์มของบอนไซนะพี่น้องบอนไซมันก็ต้องตัดทดคอต่อเคียงเนาะ นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ต้นนี้ก็น่าสนใจอ้วนเตี้ย คือเดี๋ยวผมต้องตัดกระถางอย่างทุกครั้งเลยพี่น้องแต่เนี่ยผมปลูกไม่ทันผมจะคากระถางไว้อย่างนี้ก่อน แล้วทยอยไล่ปลูกอันนี้ผม แต่งเสร็จแล้วผมก็เลยอยากมานำเสนอ มาอวดมาโชว์ หรือจะเรียกว่าขายตรงๆก็ได้ แต่ก็ กว่าคลิปจะออกก็ไม่รู้จะวันไหนเด้อ นี่นี่ก็อ้วนเตี้ยทรงโคนคู่ อันนี้ล้างดินไม่สะอาด สะอาดด้านเดียว ด้านนี้ยังเห็นเป็นขี้โคลนอยู่เลย ทำคนเดียวพี่น้องคือแต่งไม้เป็นอยู่คนเดียว นี่ นี่นี่ก็โค้งๆนี่ก็ได้นี่ก็ได้ คือจุดประสงค์ก็คือ อยากให้ท่านที่กำลังฮัดเล่นได้มีไอเดีย ว่าเออเวลาไปเจอไม้ป่าไม้อะไรจะได้ ดูทรงไม้ออกเนาะครับเนาะ สำหรับมือใหม่เด้อย้ำเด้อพี่น้องเด้อคือก็มาแนะนำไอเดียกันเนี่ยที่จริงมันต้องเอาไอ้กระถางขึ้นมาอีก มันจะเห็นโคนต้นที่สวยงามของมัน ที่แท้จริงเนี่ยเห็นไหมโคนโขดมันจะอยู่อย่างนี้ นี่ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ผมจะปลูกไม่ทันผมก็เลยต้องคาดินเก่ามันไว้ซึ่งเวลาพอผมจะปลูกปุ๊บผมก็จะถอดออกมาแล้วก็หากระถางใหม่ที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ปลูก เหมือนเหมือนทุกครั้งอะพี่น้อง อืมก็จะปลูกอยู่ประมาณอย่างนี้นี่ทงความคิดผมนะ นี่ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้สำหรับต้นนี้ แม่ไม้ลอยต้นนี่ คือจะคุยได้เป็นเดือนนะวะ <laughs> นี่ต้นนี้ก็น่ารัก เออตะมุตะมิ ยังไงล่ะไม้ผมเน้นไม้จิ๋วคือมันน่ารักอ่ะมันส่งง่าย นี่นี่ก็จะเป็นทรงต้นโค้งๆที่จริงต้องเอาตัวนี้ออกนะแต่เหลือเผื่อไว้ให้สองตา นี่ก็มาเป็นกิ่งนี่นี่ก็เป็นกิ่งนู่น ที่จริงใจผมว่าอยากทดตรงนี้เราเลี้ยงยอดขึ้นมาใหม่ด้านนี้ นี่เห็นยอดนี่ เห็นตานี่แต่ก็เผื่อไว้ อ่ะยาวไปยาวไปคลิปนี้เฉพาะเพมหน้าอย่างเดียวเลยพี่น้อง ข้าวตอกเราดูคลิปหน้าเพราะว่าผมได้มาทั้งข้าวตอกทั้งเชอรี่ นี่ ทรงก็จะเอียงองศาหาเหมือนที่คลิปผมบอกว่าการหาไม้แต่งไม้ในสวนนั่นแหละเราเอียงองศาหาได้เพราะว่าคุดมาแล้วอย่างเงี้ย เราจะมาปั๊บเอียงองศาได้ ใครชอบแบบไหนอะไรยังไง หรือไม่ชอบกิ่งไหน แต่พอค่าอย่างผมมันก็ต้องทำเพื่อเหลือเพื่อขาด นี่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มกออย่างงี้ก็ได้นี่สำหรับคนชอบ นี่ นี่เป็นสามลำเหมือนต้นจามจุรีเอ่อต้นช่ำฉานะเนาะบ้านนอกเองที่จริงต้องตัดกิ่งนี้ออกนะช่วงนี้ นี่ แต่ว่าเหลือเพื่อ <laughs> หลากหลายรูปทรงนี่ อวดไม้เพียวๆพี่น้องอวดไม้เพียวๆคนไหนสนใจก็ทักถาม แอด Korat Bonsai Farm นะครับพี่น้องนั่นเป็นฝ่ายขายจะตอบได้รวดเร็ว ปุ๊บปั๊บถามมานางก็จะเร็วถ้าไม่ติดธุระอะไรอย่างอื่นนะ ไปเร็วไปเร็วนี่อันนี้อ้วนเตี้ยสำหรับคนชอบอ้วนเตี้ยคือเมียฉัน <laughs> ตุกปุกตุกปุกนี่ อ่ะตอนนี้โอ้ยถ้าต้นไหนใหญ่มันต้องเหยียดสุดแขนด้วยพี่น้องเด้อ นี่ไม้ต่อโครงสร้าง ถ้าต้นเล็กน่ะมันใกล้นี่อย่างนี้ก็ตั้งองศาไม่ได้นี่ อย่างนี้ นี่หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ ชิป ชิปเนี่ยแล้วแต่พี่น้องจะชอบ สำหรับท่านสนใจคือเพมมาเป็นไม้เลี้ยงง่าย คือตัวเองปลูกขายด้วยแหละ <laughs> นี่เอา นี่นี่ตอนนี้ก็ไปตีโค้งขึ้นนี่มีตาตรงนี้เผื่อเผื่อสองตาทุกต้นนะพี่น้อง คือตำแหน่งกิ่งจะเผื่อไว้ให้ ถ้าตามใจเขียวเป๊ะๆเขียวก็ตัดนี่แหละ ตาตรงนี้ออกปุ๊บให้มันแตกตาขึ้นตั้งยอด ตอนต่อไป โอ้ยเริ่มปวดแขนแล้วเดี๋ยว <laughs> มันเหยียดสุดแขน นี่ หน้าไหนล่ะลืมต้นเนี่ยหน้าอยู่ไหนเอออยู่นี่ลืมตัดกิ่งนี้ทิ้ง เออนี่ มันต้องตัดกิ่งนี้ทิ้งเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ชิรึบนี่ ตัวนี้ก็สวยหนาไหนวะนี่ อันนี้ตรงนี้แผลจะดูใหญ่หน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอกเพมหน้าอมเขียงเร็วอยู่พี่น้องคือต้องเอียงนะ เนี่ยอย่างที่บอกไม่ถ้าไป เห็นตั้งอยู่อย่างนี้ก็ปลูกอย่างนี้นะดูไม่สวยอะ เราก็ไปเอียงองศาหาเอาเนี่ย นี่ จะได้ประมาณนี่เดี๋ยวพอแผลมันเริ่มปิดอย่างไอ้พวกเนี่ยเห็นไหม แผลมันปิด มันก็จะดูเนียนตาขึ้นนี่นี่ก็รอยตัดนะ นี่แผลมันปิดแล้ว นี่ก็รอยทดนี่ จะเห็นว่ารอยทด นี่ก็อ้วนเตี้ย อันนี้บิดบิด คนอ้วนๆสำหรับคนชอบมาจบเร็วเอาไปยาวไปเออฝึกไว้เป็นพ่อค้า แต่เวลาไปขายตามงานนะไม่กล้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องจะเป็นไร <laughs> นั่งถ้าเขาไม่ถามก็ไม่ไม่ไม่คุยเป็นอย่างนี้หรอก นี่อาจเป็นเพราะอยู่หน้ากล้องแบบมันไม่มีใครนั่นไม่รู้ มือสั่นเนี่ยก็ เรื่องปกติของผมเด้อ หาทรงหาอะไร บางต้นก็ลืมนะตอนแต่งก็วางโครงสร้างไว้แล้วแต่พอถึงเวลาก็ลืม ว่าจะเอาด้านไหนด้านหน้าเออต้นนี้ด้านนี้แหละ นี่ก็อ้วนเตี้ยตกปุ๊ก นี่ โคตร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  เออนี่น่าจะอยู่ประมาณเนี่ยซ่อนแผล นี่ อยู่ประมาณเนี่ย อันนี้ตุ้มแตก นี่ตุ้มแตก แต่เป็นไม้กลมกอที่สวยนะโอ้ยอันนี้สุดแขนสุดๆแล้วนี่ ถอยกล้องก็ยาก สุดแขนละตุ้มแตก แต่รอดไม่ต้องห่วง นี่ตัวนี้ก็โคตรดีพี่น้อง คือมันโคตรบีดเนี่ยชรึบชรึบนี่ปลูกเอียงเอียงอย่างเงี้ย นี่ความคิดผมนะเอียงเอียงอย่างเงี้ย ให้จับกิ่งช่อมาเนี่ย เออประมาณนี้แหละ นี่โชว์โชว์โคตรประมาณนี้ เห็นความโคตรความเก่าของผิวมัน อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยสุดแขน นี่ ส่งประมาณนี้ ได้มาประมาณร้อยต้นน่ะ เพมหน้าน่ะนี่ สำหรับเผื่อท่านใดสนใจ ถ้ายังไม่ขายก่อนนะตอนตอนนี้ก็สวยเนี่ยตอนนี้ที่ทำคลิปให้ดูเนี่ยที่จริงผมอยากเอายอดดีออกนะนี่ เออตอนนี้เรียนได้ห้ารูปแบบที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนการตั้งทรงไม้ในในสวน อันนี้เล็กๆลงมา เน้นในความจบเร็ว ทรงต้นเอี้ยวนี่นี่ก็บิดบิด บิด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  โคนต้นบิดบิดเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ก็เท่คลาสสิก นี่เอียงทั้งนี้ก็ได้ โอ้ยสุดแขนสุดแขนยังไม่พ้นหน้ากล้องเลย ล้นเฟรม นี่ เอียงหน้านี้ก็ได้แต่หน้านี้ไม่ค่อยโอเคผมแต่มันได้ยอดไงเนี่ย นี่ตั้งยอดนี่เป็นกิ่งทิ้งลงมาแต่มันแผลใหญ่ นี่ด้านหลัง แต่ถ้าทิ้งอย่างนี้นะมันก็ต้องตัดกิ่งหมูนี้ทิ้งอ่ะ จะได้ของ ตัวนี้ก็ได้โอเค หันหน้าหันหลังเอาเองเด้อ เริ่มหลายต้นก็เริ่มงงแล้วนี่อันนี้ก็เก่าดิอ้วนเตี้ย อ้วนเตี้ยครับพี่น้อง อ่ายาวไปยาวไป ยี่สิบนาทีรีวิวสินค้าแบบชรึบชรึบ นี่ทรงนี้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นี่ คือจะได้เป็นไอเดียให้พี่น้องด้วยแล้วผมก็จะได้ขายไม้ด้วย <laughs> เดี๋ยวข้าต่อค่อยไปดูในคลิปหน้าได้ประมาณยี่สิบต้นเอ้ยต้นนี้ไม่สวยอย่าไปโชว์อันไหนไม่สวยไม่โชว์เด้อ ตอนนี้จบเร็ว นี่เพราะว่าทำพุ่มแค่ตรงนี้เลย จับช่อตรงนี้เลยเป็นก้อนเมฆเลยนี่ นะ นี่ก็ใช้ได้ผิวพรรณเก่าแก่ อืม นี่ ผิวพรรณเก่าแก่ ที่จริงก็ซูมเป็นนะพี่น้องเริ่มซูมเป็นแล้วแหละแต่ว่า มือมันเปื้อนขี้ดินไงเพราะว่ามันล้างหน้ามาใหม่ๆ ตัวนี้ก็ เป็นสามชั้น ไม่ใช่หมูสามชั้นนะหมายถึงมีกิ่งแล้วสามระดับเนี่ย แล้วก็เทพุ่มมาฝั่งนี้ ชิปแล้วก็ตั้งยอด ตั้งยอดขึ้นไปแล้วก็นี่ก็เป็นกิ่งไล่กันมานี่ จะได้ประมาณนี้ จะรีวิวให้ครบนี่น่ารักติมิตะโม ตะโมติมิ นี่อ้วนเตี้ย กี่ต้นเหรอ โอ้ยสุดแขนเนาะ จะไปจะจะให้เมียฮัดไล่สดขายอย่างชาวบ้านเขาเนี่ยไม่เอาเลยไม่เข้ากล้อง เนี่ย อวดไม้อวดไม้ นี่ต้นนี้ก็สวย อย่างที่บอกนะจริงๆนะมันต้องดึงกระถางมาออกเพื่อที่จะโชว์ คราวนี้คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำการตัดแต่งโชว์เด้อพี่น้องเพราะว่า จากการที่ผมรีบไปคุดแล้วรีบมาแต่งอ่ะผมผมมัวแต่มาทำคลิปไม่ได้มา มันเสียเวลา ยังไงล่ะกลัวไม้มันเสีย เพราะว่าจะมีเพื่อนมีลูกค้ามา ผมก็เลยต้องรีบทำ อันนี้ไอ้วันเนี้ยพอดีว่างก็เลยเออก่อนก่อนจะปลูกก็เลยมานำเสนอไม้ทรงไอเดียต่างๆเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังสนใจบอนไซ จะเลี้ยงทรงไหนยังไงพอดูแล้วเกิดไอเดียปิ้งบางทีน่ะคนที่ดูน่ะไอเดียดีกว่าผมอีกนะ เงียบนี่ นี่ต้นนี้ บางต้นก็จะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวจะหาว่าต้นเก่ามาถ่ายซ้ำไปซ้ำมา อย่างที่เห็นเด้อเป็นกองกองไว้นะ มันร้อยกว่าต้นอ่ะ อันนี้ก็ไปต่อเขียงเนาะ เห็นอย่างเงี้ยสองสามปีนะพี่น้องสองปี เว้ยนี่ดินรุด อันนี้ก็เป็นไม้จบเร็วคือเร็วๆเลย งี้ก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวฉันจะฮัดพูดกรุงเทพเลย เขาบอกว่าบางทีก็ฟังไม่เข้าใจกินข้าวกินข้าว <laughs> นี่ อ่ะตอนนี้ได้ทรงประมาณนี้มันต้องดึงกระถางขึ้นนะพี่น้อง ดึงกระถางขึ้น มันจะเห็นต้นเก่าๆมันถึงจะเห็นทรงแท้จริงแต่บางต้นที่เห็นน่ะคือผมตัดกระถางออกไงเนี่ยเห็นไหมจริงๆกระถางมันจะมิดถึงนี่ อันนี้ผมก็ตัดออกเป็นบางต้นเพื่อมาโชว์พี่น้องนี่แหละ ตอนนี้ก็จบเร็ว พอมีทรงอยู่แล้ว เอียงเอียงองศาหาเอาที่จริงต้องทดนี่ความคิดผมนะเพราะกิ่งมันมันยาวมันยืดผมต้องจากทด แต่ก็บอก ย้ำว่าเผื่อ นี่ ต้นนี้ ทรงไหนวะนี่เออนี่ทรงนี่ <laughs> คือบางทีทำไปแล้วก็ลืม ตอนตัดนั่งคัดทรงคัดแต่งอะไรเงี้ยมันก็นึกออก ตอนนี้ก็ทรงเหมือนกันประมาณนี้ละมั้ง เออเออประมาณนี้แหละ เออน่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> อย่างที่บอกอะเวลา เวลานั่งแต่งมันก็คิดทรงออกแต่พอมาอย่างงี้มันรีบไงแข่งกับเวลา ยี่สิบนาที รีวิวไม้ ชิบชิบชิบเนี่ย โคตร โคตรโคตรอ้วนๆเก่าๆเก่าๆเพราะว่าไม้มันอายุอ่ะสองปีนะพี่น้องเนี่ยสองปีอัพอ่ะเนี่ย อืม เก่าๆ ต้องไปถอดกระถางออกแล้วเลี้ยงในกระถางใหญ่ มันจะได้โตเร็วกว่านี้จะได้แทงยอดแทงหน่อ นี่ตอนนี้ โอ้ยกี่ต้นละปวดแขนแล้วเหรอ ตอนนี้ก็เท่คลาสสิก เห็นไหมโคตรโคตรสปริงโชคเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วเด้อพี่น้องเลย <laughs> ปวดแขนแล้ว <laughs> เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> ก็คลิปรีวิวคลิปอวดไม้ ของผมแบบลวกๆเร็วๆ คือ ก่อนจะปลูกก็เลยอยากอวดอยากนำเสนอ นี่ ขั้นตอนวิธีการ โชว์ไม้ไม่ใช่ขั้นตอนวิธีการเนาะการโชว์ไม้เนี่ย ขั้นตอนก่อนจะเอาไปปลูก ที่จริงก็อยากทำคลิปเกี่ยวกับการ ตัดแต่งแต่ก็เคยตัดแต่งไปบ่อยนะพี่น้องแล้วต้นนึงมันก็เป็นชั่วโมงตอนนี้ผมมีธุระที่จะต้องไปทำทางอื่นด้วยงานช่วงนี้จะจะหลายทางเนาะก็มาทำตัดแต่งให้ดูเป็นทีละต้นไม่ได้สำหรับเพรมน่าชุดนี้นะนี่ประมาณร้อย ผมค้นมาประมาณร้อยยี่สิบอะแต่จากการตัดแล้วมันต้องมีส่วนใช้ไม่ได้ก็จะมีทิ้งมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ว่าจะเหลือถึงร้อยไหมเด้อพี่น้อง เนี่ยก็เลยแบบ อยากนำเสนอได้แต่ละต้น เป็นไอเดีย เพื่อท่านใด จะมีประโยชน์มั่ง ซึ่งก็ ประโยชน์ก็คงหายากอะเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่มาการแบบสอนการเวิร์กช็อปการอะไรมันมันเป็นการอวดไม้เป็นการโชว์ไม้เพื่อขายด้วยเพื่อ แต่ส่วนว่ามีประโยชน์ไหมมันก็เหมือนกับเป็นแบบว่าให้พี่น้องได้รู้จักทรงไม้ต่างๆถ้าแบบดูช้าๆเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ มันก็การอ่านไม้เดี๋ยวไว้เวลาผมสะดวกก่อนแล้วผมจะมาทำคลิปสอน ไม่ใช่คลิปสอนผมไม่สอนใครนะเพราะว่าผมสอนไม่เป็น <laughs> มาทำคลิปเหมือนเก่านะครับพี่น้องทำการพูดคุยเอ่อไม้แต่ละต้นได้ทรงไหนอะไรยังไงจะตัดแต่งแบบไหน แต่นี่ต้องขออภัยจริงๆเด้อเพราะคลิปนี้เนี่ย ทำแบบรีบแต่งอย่างที่บอกกันแหละรีบแต่งเพราะว่าต้องรีบไปทำอย่างอื่นมีข้าวตอกพะลวงกับเชอรี่ยังรอคิวอยู่ เดี๋ยวเราจะ เซตพวกนี้ปลูกพวกนี้เซตแล้วผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเชอรี่ตกกระถางหรือว่า เพมหน้าป่ารากเดียวการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาติดตาม อันนี้ก็คลิปยาวแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าผมจะกำหนดไว้ ไม่อยากให้มันเกินยี่สิบนาทีอะแต่ก็น่าจะเกินนะ อ่ะ จะไปแบบง่ายๆดื้อๆด้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอวดเสร็จแล้วผมดูเวลาแล้วผมว่ามันมันเกินนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูช่องเล็กๆส่วนเล็กๆของผมนะครับส่วน Korat Bonsai Farm คลิปนี้เป็นคลิปอวดไม้ รีวิวไม้ขายไม้เอายังไงก็ได้ที่จะเรียกแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่มาดูนะครับคนไหนสนใจก็ทักหา แม่ค้าเด้อฝ่ายขาย Korat Bonsai Farm Kbf เป็นเป็นเฟซของนาง แล้ววันนี้ เฟซผมมันผมตอบตอบช้าอย่างที่บอกอ่ะไปจริงๆแล้วพี่น้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับผม คลิปนี้แบบ <laughs> มันผิดแผนพี่น้องมันก็เลยแบบ ยังไงไม่รู้